เกิบเสียอีหลี เกิบเสียอีหลี เกิบ
เดี๋ยว
เสีย
ว่าสร้างว่า
เกือบหายแล้ว เกือบที่เป็นประเด็นเมื่อวานนั่นป่ะครับผม แม่นครับ เกือบจะได้จะใส่มาบัดนี้
เกือบน้องนัตตี้ซื้อให้ โอ้เดี๋ยวนี่
เสียใจมันอยู่หลังบ้าน
เอานี่หอย กินมันเบิด
โอ้ยถึกฝนเปียกเลยนะ
พี่เป็นอะไรครับ
อาจจะต้องไปทำ
อันมาเบื้องหน้า
เป็นไงแซ่บบ่ลุงยิมไหม
เกือบแล้วไปใส่นี่ไป
อยู่หลังบ้านมั้งนุนุเบิ่งมึงไปเห็นเราใส่ไปหลังบ้านน้องเบ็น
กรอบหลุยกรอบหลุย
ลุยปุด
อันนี้ใส่ยังไม่ได้ครับต้องเข้าร้านอีก ผมเด้อ หน้าโรงแรมริเวอร์ซิตี้เมืองมุกดาหารเด้อ แม่หน้าโรงแรมริเวอร์ซิตี้
แต่เป็นเบ็นกูได้เราเบา
อ้าวนิกมาแล้ว
บาทกี่ ขอบคุณคุณพี่มุดานะคะขอบคุณเจ๊สีเด้อ
กรอบยังไม่ได้ใช้นั่นเนี่ย
กรอบหลุยครับ โครงกรอบหลุยเขาเรียก
แล้วก็ เห็นบอกว่าใส่กระจกเนาะ
ไม้โอ๊ก ไปร้านถ่ายรูปเขาก็ทำให้เลยครับ แต่แนะนำให้ไปร้านตัดกรอบแล้วมันจะได้ถูก
อู้มาเร็ว
จะเอาไปใส่ลูก
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
มาแล้ว
เกือบมันมาเร็ว
มา
มาเองเนี่ย
เอิ้นได้เป็นของพิเศษเลย
พิเศษที่ไอ้นุไปหามา
ผู้ใดเอาไปอ่ะ
ไปนี้เขาก็จะใส่กระจกแล้วก็ฝาหลังนะ
ตัวนี้ไม่ตำหนิมีตำหนิ
อันไหนตำหนิก็ให้ผมครับ
นี่ลุงจิ๊บ
เดี๋ยวผมเอากลับบ้าน
อันนี้เอาไว้ก่อนนะลุงจิ๊บนะ
ฮะ
เอาตัวนี้ก่อน
โอเค
มอบให้น้อง
พิธีรับมอบพิธีรับมอบ
เป็นกรอบภาพกรอบหลุยนะครับนะครับได้จาก มหาเศรษฐีนะครับที่ ท่านต้องการขายบ้านนะครับ
จุดจอด
ขายบ้านที่10 ไร่เนาะ
16 ไร่
10 ไร่นะครับ
10 ไร่
10 ไร่พร้อมบ้านนะครับ เป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ ราคา67 ล้านนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
ลุงเอาป่ะครับ
ถ้ามีก็เอาครับ แต่มันไม่มีครับ มันมีไม่ถึงครับ กระเป๋าลาย ไปเบิ่งรถซื้อๆเขาก็ยังมีเบา
ไม่ไออ้อดาเราต้องไปอยู่กลาง
ขาดแค่เท่าไหร่เอง
ไม่อ้อดา
ไปอยู่กลางกรอบ
ขึ้นอีกนิดนึง
มา
นี่
พี่น้องเอ้ย
อ้าวก็เป็นไง
หมอลำอ่ะ บ่มีงานกับเป็นไปทั่วที่
ไม่มันก็อยู่ในเฟรมไงนี่
แม่นี่บ่
แม่
ต้องเอาลงแบบนี้ตัวขาอยู่ในเฟรม
ไม่ใช่เอาเห็นหน้าสิ
โอ้ยอยากเอาขึ้นเถอะ
เอา
นี่ละได้
ไม่เห็นมากระเจียวลูกเขากรอบ
ไม่ตอนนี้เอามาทางกว้าง เอาทางกว้าง
จิมมาอยู่มา
ไม่เอา
ในรูปมา
เอาอยู่ทางกว้าง
นั่นแหละคนใจง่าย
เขาจะไปอยู่ในกรอบไป
นั่นแหละคนใจง่าย
โอเคค่ะ ขอบคุณลุงนะคะ ที่มอบให้หมอลำคู่ขวัญนะคะ
อ้าวฝนตก
เขาบอกว่าเจ้าของเขาบอกว่าแพงอยู่เนาะลุงจิมเนาะ
ตัวนี้
วันนั้นลุงจิมไปด้วยเปล่า
ไม่ได้ไปครับ เฉพาะโครงตัวนี้นะครับไอ้30คูณ40 นิ้วนี้ เฉพาะโครงนี่ประมาณ7หรือ800 บาทแล้วครับ ถ้าเป็นโครงไม้ธรรมดานะนี่มันโครงกรอบหลุยนะ โอ๊กด้วยหายากนะสีนี้นะ
ครับขอบคุณครับผมครับ
ส่วนมากจะมีสีทองโอ๊กเนี่ยหายาก
นี่เราจะเอาไปใส่รูปปู
เฮ้ยเขากรอบไปแล้วนะวะ
ได้รูปพอดีเนาะรูปปูเนาะ
แม่
ได้รูปกู เอ้าแล้วพอว่าจังไหนพอนะพอชิดรอจังไหน
อันนี้ให้ลุงจิมมา
ลุงจิมก็ได้นะ
เอาไปมอบตรงนั้นดิผมก็อยากอยู่ในกรอบ
อยากอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
พออยู่นี่พอพอมันก็ซื้อๆอยู่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่บอกให้เจ้าอยู่คนเดียว
ลุงต้องเข้ามาอยู่
อยู่ในกรอบอยู่นอกกรอบ
ถ่ายรูปด้วย
คนอยู่ในกรอบกับนอกกรอบนะครับ
หลุดกรอบหลุดกรอบ
คนนอกกรอบ
อ๋ออยู่นี่เออ
คนนอกกรอบ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตัวไหนมันทำรูปกระดูกได้ดีมันหน่อย
โอ้ยไม่ยากอันนี้ร้านผมจัดการเรียบร้อยครับครับจะได้เป็นมหาเศรษฐีนะครับ60 ล้านหรอ
67 ล้านครับผม
โอ้ถ้าได้60 ล้านบ้านสิมาให้ยูทูบเบอร์คนละล้านโลด
อันนี้ก็จะเอาไว้ให้ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล
โอ้
ที่แรกพอดีท่านเศรษฐีท่านบอกว่าให้ผมกับทนายสมเกียรติคนละมัดอ่ะ
เออแล้วอีกมัดหนึ่ง
ใช่ป่ะมันหนึ่งอยู่นู่นแต่ว่า ผมก็ว่าเราก็มีคนรู้จักเยอะแล้วก็แบ่งกันไปเนาะ
อันนี้เอาเข้าบ้านถ้าเดี๋ยวมันโดนน้ำนะมันจะนั่น
เข้าบ้าน
อนุศิลปิน ศิลปินเดียวหันหน้าเข้าฝาเลยตอนนี้เรากำลังทดสอบความทนหดอดทนยูทูบเบอร์ตากฝน
ใครถึงนาทีก่อนคงจะไปก่อนละ
ใครถึง8 นาทีก่อนไปก่อนนะครับ
เมื่อกลางวันนี้ตากแดดอันนี้กาก
อัน
ลงเหลืออยู่ประมาณ3 นาทีลุง
เพราะว่าลุงจิม
เดี๋ยวขอถาม
ทำร้านถ่ายรูปตัดรูปไงก็เลยให้ไปใส่
ขอถามเรื่องเกิบนะ
ใส่รูปปู่ปาริจิตอ่ะ
มีแล้ว
เอาไว้เป็นตัวอย่าง
ได้
เอาลุงขอถามเรื่องเกิบนะครับ เกิบในตำนานนี่ครับเมื่อวานเป็นยังค่อยใส่ไปครับ
อันนี้เป็นรองเท้าของนัตตี้นะครับซื้อให้
เป็นยังค่อยใส่ไปเมื่อวานเนี่ย
ด้วยความเคยชินครับ
อ๋อความเคยชินเนาะบ่ได้มีเจตนาเนาะอ๋อครับ
ก็เราก็ไม่คิดว่าคนเขาจะมองไปทุกอริยบทขนาดนั้น
เออแมนอยู่ดอกผมก็เกิดวางสั่นล่ะ
อุตส่าห์นั่งดีๆอยู่เด้อก็
<laughs> เรียบร้อยอยู่เนาะ
อุตส่าห์นั่ง
สีส้มในตำนาน
เวลากราบพระค่อยกระถอดอยู่หมวกกระถอดหมวกถอดรองเท้าปกติเราก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
แมนครับ
ตัวเราต้องดินใจแล้วก็สื่อถึงพระธรรมพระสงฆ์
ครับผมเพราะว่ามื้อนี้มีคนถามหลายนะ
เวลาที่ให้
ก็อย่าลืมสั่งให้เด้อ
เราเจ้าภาพก็จะให้ไว้อะไรความผู้วายชนประมาณ1 นาทีผมก็ถอดหมวกก็สงบนิ่ง1 นาทีนั่นก็ถอดอยู่ แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็น แต่ก็ขอโทษ FC ไปแล้วแหละเพราะว่ามันก็เป็นความห่วงใย
ครับผม
เราก็ไม่ได้ว่า
แล้วเสียจังไดกับเกิบสีส้มนี่ครับ
เราก็ไม่ถูกอยู่แล้ว
แล้วให้จังไดกับเกิบสีส้มนี่
ถ้าบอกว่าสีอย่างเงี้ยมันฉูดฉาดมันไม่ถูกกับกาลเทศะจริงๆแล้วเราไปงานระดับนั้นน่ะ ผมต้องใส่รองเท้าหุ้มข้ออย่างดี
ผ้าใบเจ้ามีอยู่
ต้องเป็นคัชชูหรือผ้าใบเนาะ
ครับผม
ผ้าใบมีผมมีผ้าใบ
อ๋อ
นัตตี้ซื้อให้อย่างมั่งสีน้ำเงินน่ะ
ใส่แมส ใส่แมสหน่อย
เป็นยังไงล่ะ
นัตตี้ซื้อให้ผ้าใบมีสองคู่มีสีขาวกับสีน้ำเงิน
อ๋อ
ในนี้เขาใส่แมส
แต่ก็มีสองคู่สีเหลืองขาดแล้วสีส้ม
เหลือสีส้มเนาะ
ก็ ต่อไปฝากเนตตี้นะเอาสีอื่นเด้อเนตตี้เด้อไม่เอาเด้อสีเด้อเด้อ
ฝากบอก
เป็นเพราะเนตตี้หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะประมาณนั้น
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะ
นัตตี้
เออ
อันนี้อยู่
ไว้นะครับ
เป็นกาดให้อยู่
เออ
นะ
บอกแล้วครับ บอกใส่แมสแล้วครับ ในนี้ไม่มีใครใส่ครับเอ้ยมีในนี้ใส่หมด
ตายแล้ว
ในนี้ไม่มีใครใส่มาสั่นว่าโอ้จักรวากัน
ใส่ใส่ใส่
ใส่เบิร์ดทุกคนอยู่
ใส่เบิร์ดทุกคนเหลือแต่ลุงไม่ใส่นะครับ
ใส่
ใครไม่ใส่
หาว่า
มาจวดข่อยใส่ตะคาง
ก็ลงน้อยเดียวกับว่าค่อยไม่ใส่ป่ะ
เออใส่อยู่
ใส่อยู่
จวด
ถ้าหายใจไม่ออกเอาออกไหมเออ
จบแล้วครับ
ทำตัวให้ดี
8 นาทีแล้วครับ ขอบคุณครับ
ผม
อ่ะมา
ยังบ่ถึงเลย
ฝนตกแรงแน่วันนี้เนาะ
ลุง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 
ครับผมอันนี้ก็ประเด็นรองเท้าก็
ลุงครับ วันนี้มี
เคลียร์แล้วนะครับผมลุงไม่มีเจตนาที่จะใส่ไปนะครับผมลุงก็คือเป็นความเคยชินนะครับรองเท้าสีส้มลุงถึงได้คือปกติแล้วถ้าไปงานลุงก็จะใส่รองเท้าผ้าใบให้เรียบร้อยนะครับ
หมูกระทะ 9ชุดนะ
แต่เมื่อวานนี้คือเพราะความเคยชิน ก็เลยต้องใส่สีส้มครับผม
รองเท้าคู่นี้ชอบมากไปไหนต้องใส่
ครับผม นะครับ เป็นความเคยชิน ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ